ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ ส่องใจเขาหลังจากเราไป เช็คเรื่องราวของคนที่จากเราไปนะคะว่าหลังจากที่เขาห่างหายกับเราไปแล้ว เขาเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกยังไงนะคะ ใจของเขาคิดเรื่องเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราไหม แล้วลองไปเลือกกองไพ่นะคะ สามกอง ตุ๊กตาสามตัวชอบกองไหนคลิกลงไปดู time stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ และไปดูคำตอบกันเลย สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่หนึ่งในหัวข้อ ส่องใจเขาหลังจากเราไป เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มันมีการเรียนรู้นะคะกันมาก่อน บางครั้งมันเหมือนกับมีข้อความ มีการสื่อสาร มีเรื่องราวที่ได้พูดคุยกันมาแล้ว และรู้สึกว่ามันมีความชอบพอ มีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกัน แต่ว่ามันก็มีความคิดมากคิดเยอะกังวลใจกับอนาคตนะคะ แล้วก็ความไม่มั่นใจในตัวตนของกันและกันที่อาจจะดูมีเสน่ห์ ดูพูดคุยเข้ากันได้ง่ายจนไม่แน่ใจว่าแอบมีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะ มันก็เลยมีการส่อง มีการสืบ มีการค้นหานะคะว่า อีกฝ่ายเป็นยังไง ใช่แบบที่เราคิดหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ คุณจะมีการสื่อสารกันมาก่อน แล้วก็ยังคงแอบส่องแอบมองกันอยู่ ถึงแม้บางทีนะคะ อาจจะมีการห่างหายกันไป แต่ว่าลึกๆยังรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสในการกลับมาเจอกันอีกนะ มันจะมีโอกาสในการได้พูดคุยกันอีกครั้ง ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะจากกันไปแล้ว แล้วแอบส่องกันอยู่ หรือยังพูดคุยและมีความกักกัก เพราะกลัวว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่ามาคุยเล่นหรือเปล่า มันยังไม่ make sure นะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไง แต่มันจะมีเรื่องราวที่เหมือนคุณอยากจะสืบเสาะ อยากจะเข้าใจ อยากจะรู้จักตัวเขาให้มากกว่านี้ เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและกังวลใจนะคะ กับอนาคตที่จะใช้ร่วมกัน และเรื่องราวนะคะ ที่เราจะมาส่องใจเขาหลังจากเราไป เขาในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกหึงหวง รู้สึกยึดติดกับตัวเรามากๆ มันมีความเสน่หาความเป็นเดวิลนะคะ ที่ไม่สามารถจะดิ้นรนออกไปจากเราได้เลย ไม่ว่าเขาจะพยายามลืม หรือพยายามจะไปหาใครก็แล้วแต่นะคะ แต่มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นว่า สักวันหนึ่งมันต้องกลับมาเจอเราสักครั้งแน่ๆ ไม่น่าจะไปจากกันได้ง่ายๆ และเขาเองนะคะ ก็แอบสืบเรื่องเราอยู่เงียบๆเหมือนกันนะ อาจจะฟังพี่อาการนะคะ อาจจะไปดูหมอ หรือว่าอาจจะแอบส่องผ่านทางโซเชียลก็ได้นะ สำหรับใครที่ยังมีคอนแทคกันอยู่นะคะ และใจของเขานั้นรู้สึกว่าเขาอยากจะผ่านเรื่องราวที่มันต้องห่างกัน ต้องไกลกัน เรื่องราวที่ไม่สามารถจะสื่อสารกัน แบบ ราบรื่นได้ไปให้เร็วๆค่ะ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะ ยังรอคอยนะคะ การได้ปกป้องดูแล คุณอยู่ในอนาคต และเขามีความร้อนรุ่มในจิตใจมากๆ ยิ่งส่อง ยิ่งหึง ยิ่งส่อง ยิ่งหวง ยิ่งคิดถึงนะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคเยอะจังเลย ตัวเขาเองก็อยากจะดูแลคุณนะคะ แต่ใจเขาก็รู้สึกร้อนรน รู้สึกกังวลใจ บางครั้งมันมีความหึงหวงและความรู้สึกที่มัน หาที่มาไม่ได้นะคะ แต่มันมาจากความร้อนรุ่มข้างในใจ ทำให้เขาวางตัวไม่ถูก บางครั้งเขาอาจจะหายไป เพราะว่าใจเขาไม่ค่อยสงบเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ และคำพูดที่เขาจะบอกกับคุณนั้นมันก็คือเขานั้นอยากกลับมานะคะ และมีความทรมานใจมากๆ อยากอยู่ร่วมกันกับเรา แต่บางครั้งมันก็ยังไม่พร้อม เขามีความรู้สึกขัดแย้งสับสนข้างในใจค่ะ มันมีความมโนไปไกลนะ ถึงเรื่องราวในอนาคต การใช้ชีวิตร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการมีลูกก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเลย และมันก็ยังไม่พร้อมด้วยนะคะ ใจเขาเองรู้สึกว่ารอไปเรื่อยๆอย่างนี้มันดีกว่า ถ้าหากจะเข้ามาหาก็กลัวว่ามันจะมีความขัดแย้ง หรือเขาจะ เอาความสับสนเนี่ยไปทำร้ายจิตใจคุณนะคะ มันก็เลยเหมือนกับใจหนึ่งก็อยากอยู่ด้วยกันนะ อีกใจหนึ่ง ก็อยากนิ่งอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องเข้าหาและปลอดภัยดี ก็มีความรู้สึกเปราะบางในจิตใจนะคะ เวลาที่เขาคิดถึง เขาก็ยังคงรอคอยการอยู่ด้วยกัน และทรมานใจมากๆที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะเปิดเผย หรือว่าพูดคุยความรู้สึกที่แท้จริงได้ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ และรอคอยช่วงเวลาที่เขาจะสงบใจ และสามารถจะกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิม และหลังจากนี้เราควรจะทำยังไงต่อดีนะเนี่ย ถ้าหากเขาทำตัวแบบนี้แล้วแล้วก็นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้อง กลับมานะคะ ดูแลหัวใจตัวเอง ในช่วงเวลาที่มันยังไม่เวิร์กในความสัมพันธ์นะ เขาเองอาจจะสับสนและอยากเอาชนะบางสิ่งบางอย่างในตัวเรา และเหมือนกับมันมีความงอน ความน้อยใจ ความนิ่งเฉย ความเมินเฉย จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นความรักที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดนะคะ มันจึงทำให้หัวใจของคนสองคนมันเปราะบาง ไพ่นะคะ เขาอยากจะให้คุณ เดินไปข้างหน้าได้เลย move on ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ชีวิตในเส้นทางของคุณอย่างมีสีสัน เท่าที่คุณจะทำได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลใจ ว่าเขาจะคิดยังไง เขาจะรักเราไหม เขาหายไปทำไมกันเนี่ย คือมันฟุ้งซ่านนะคะ จิตใจของเขาเปราะบาง จิตใจของคุณก็มีความกังวล ดังนั้นนะคะ ให้ทำอะไรที่ทำได้ไปก่อน บางคนอาจจะทำสมาธิ สื่อสารกับจักรวาล หรือว่าหาวิธีการทำอโลมา เพื่อผ่อนคลายภาระทางจิตใจนะคะ ที่คุณแบกอยู่ มันไม่จำเป็นต้องแบกค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทวงถาม หรือถามหาอะไรจากคนคนนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักไม่รู้สึก แต่มันมีความลุ่มหลงจนยากจะอธิบายค่ะ มันจึงทำให้เขาจะต้อง ถอยออกมา และอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะสะสางอุปสรรคปัญหาในชีวิตและความคิดของเขาก่อน ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ เราโอบกอดความเปราะบางของตัวเราเอง เยียวยาความรัก ให้กับเด็กน้อยภายในใจของตัวเรา แล้วก็เชื่อว่าเรานั้นแตกต่าง แม้ว่าความรักเราจะไม่ได้ดูเหมือนคนทั่วไปนะคะ ที่จะสามารถบอกได้ว่านิยามความรักนี้มันคืออะไร แต่ว่า ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจค่ะ เสียงหัวใจจะนำทางคุณ ไปสู่คำตอบนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรค่ะ อยู่สวยๆในที่ของเรา สงบใจและมีความสุขในชีวิต โอบกอดความเปราะบางด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องแบกรับการรอคอยนะคะ พอสักวันหนึ่งที่เขาสงบใจจากอัตตาตัวตน และสามารถเข้าใจ และพร้อมในการเติบโตของความสัมพันธ์ เขาจะกลับมานะคะ เพราะเขาก็คงไม่อยากทรมานหัวใจตัวเอง ในเวลาที่อยู่ห่างกัน แล้วต้องเอาแต่มโนและคิดถึงคุณอย่างแน่นอน ใครที่อยากจะฟินต่อเนื่องนะคะ เช็คพลังงานความรู้สึกของเขากันยาวๆ ก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ ส่องใจเขาหลังจากเราไป มาเช็คเรื่องราวของคุณกับเขากันก่อนนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขานั้นมันเหมือนกับมีการรอคอยนะคะ ความรู้สึกคิดถึงมากๆ ความรู้สึกเหมือนเจอคนที่เหมือน คนที่ต่าง และมีบางอย่างที่คล้ายกัน เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นคนที่ห่างกันไปแล้ว หรือเป็นคนที่แม้จะอยู่ทางไกลแต่ก็ยังคิดถึง แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วนะคะ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกวนเวียนที่จะคิดถึง ที่จะไปส่องไปมอง ไปรับรู้เรื่องราวของกันและกันโดยบังเอิญ ช่วงเวลานี้คุณพยายามจะสงบใจนะคะ อยู่ในขอบเขตของตัวเองให้มากที่สุด มันเหมือนกับมีดีวายจัดสรรนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณและเขา ถึงแม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ยังวนมาหากันจนเจอ และบางครั้งก็ผลักกันออกไปนะคะ เพื่อให้เกิดการรอคอย การเรียนรู้ในเส้นทางของตัวเอง เป็นเหมือนการช่วยเหลือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเวลาที่คุณยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ค่ะ มันจึงเป็นรักที่เหมือนกับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวหาย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เพื่อที่จะได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองบ้าง และก็วนกลับมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันบ้าง ส่องใจเขาหลังจากเราไปนะคะ เขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ อดทน มานะบากบั่น ตัวเขาเองพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่จะคิดถึงเรา แต่มันก็ยังมีความเสียใจ ความเศร้าและความเจ็บปวด เขาอาจจะรู้สึกนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องตัดใจ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถรักกันได้ บางคนมีคนของคุณหรือเขาอยู่แล้ว และมันเป็นความรู้สึกอึดอัดค่ะ ที่จะคุยกันในช่วงเวลานั้น แม้มันจะมีความรู้สึกดีๆที่เขายังเก็บและจำไว้อยู่ แต่มันก็มีความเสียใจในสิ่งที่มันห่างหายหรือว่าพังทลายไปแล้ว เขามีความเสียดายนะคะ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึง ด้วยความทรมานที่เขามีจึงทำให้เขาไม่อยากที่จะนึกถึงมัน หรือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปเจอ ที่จะมองเห็น หรือบางทีเขารู้สึกว่าคุณคงจะตัดเขาไปจากใจได้แล้ว สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เหมือนเขาถอนตัวจากคุณไม่ได้เลย คุณเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ อาจจะต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ มันมีจุดที่เหมือนต้องเดินทางถึงจะได้พบกัน มันไม่ใช่ว่าเขาอยากปล่อยคุณไปนะ แต่ว่าเขาเองก็มีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความกลัวความกังวลใจ เขาอาจจะต้องดูแลนะคะ ครอบครัวของเขา หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการหมุนเงิน โชคชะตานะคะ ที่ทำให้เขาต้องไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง มันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันในเวลานั้น แต่เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขารู้สึกกับคุณเหมือนเป็นคนหนึ่งของครอบครัว และเป็นคนหนึ่งที่เขารอคอย แต่เขาก็กลัวมากๆค่ะ เพราะว่าความห่างไกลมันทำให้เขาหวาดกลัว เขาไม่ได้อยากปล่อยคุณไป แต่มันก็มีหลายเรื่องที่เขาต้องไปจัดการจัดสรร การเงินในชีวิต เพราะว่าการเดินทางอะค่ะ มันก็ต้องใช้เงิน มันก็ต้องมีเวลา แล้วมันก็ต้องพร้อมในหลายๆด้าน บางครั้งการคบคนทางไกลจึงเป็นสิ่งที่เขาหวั่นใจอยู่เยอะมากๆนะคะ แม้จะไม่อยากปล่อยมือแค่ไหน แต่ในวันที่มันยังไม่พร้อมอะค่ะ เขาอยากจะได้เวลาสักนิดในการไปสร้างเนื้อสร้างตัว เปลี่ยนแปลงตัวเอง และเติบโตในเส้นทางของเขาก่อน และเราควรทำอะไรต่อไปหลังจากนี้นะคะ ช่วงเวลานี้มันเป็นเหมือนการผจญภัยในชีวิตส่วนตัวของเราแล้ว คุณมีศักยภาพนะคะที่จะค้นพบความจริง ความจริงที่ทำไม Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่ได้เปิดทางให้คุณรักกันในช่วงเวลานี้ เปิดเผยตัวจริงภายในค่ะ ความฝัน ความหวัง ภาพที่กว้างใหญ่ ของชีวิตที่คุณปรารถนา เหมือนเขาพยายามจะผลักคุณออกไปจากกัน เพื่อให้คุณได้เรียนรู้การสร้างชีวิตตัวเองก่อนนะคะ คุณกำลังจะได้เดินทางหรือได้ผจญภัย ในเส้นทางของการค้นหาแสงสว่างจากภายใน รวมทั้งการเดินทางนะคะ ท่องเที่ยว เพื่อเรียนรู้การสร้างสรรค์เส้นทางในชีวิตของคุณเอง หลังจากนี้ไม่ใช่การรอคอย แต่เป็นการสร้างชีวิตให้ดีที่สุดในแบบของคุณ ให้เต็มศักยภาพ และสานต่อความฝันค่ะ ให้เป็นจริง ในเวลาที่ใช่เขาจะกลับมา เพราะว่าคุณและเขานะคะ อยู่ในการดูแลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น ขอให้สงบใจและเชื่อว่ามันมีเวลาที่จะได้กลับมาเจอกัน ตอนนี้นะคะไปใช้ชีวิตให้ดีก่อน ไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองก่อน ไปเรียนรู้นะคะ ค้นพบศักยภาพภายใน ความฝัน โอกาสที่แท้จริงที่คุณอยากจะสรรสร้างให้กับชีวิตนี้ อยู่อย่างมีความหมายในทุกการรอคอยของชีวิตนะคะ ใครที่อยากจะรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกความสับสน และค้นพบความสงบและเป้าหมายของชีวิต สามารถเข้ามาทักทายกันนะคะ ตามข้อมูลข้างล่างได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ ส่องใจเขาหลังจากเราไป เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ตอนนี้เหมือนมันมีการสื่อสาร มีความรัก มีการจีบ การ flirt กันมาสักระยะหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็มีความนิ่ง ความเงียบ มีลักทางเลือก หรือว่ามี choice นะคะในความสัมพันธ์เข้ามา บางทีคุณดิวกับคนทางไกล มันทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันน่าหวั่นใจอยู่เหมือนกัน และมันก็มีบางอย่างนะคะที่เหมือนเป็นการขอพร ขอให้มันเป็นไปได้ในความรักความสัมพันธ์นี้ มีความเชื่อว่าทุกสิ่งจะดีขึ้น มีความหวังนะคะ ในเรื่องราวของความรักที่จะได้อยู่คู่กันในชีวิต จริงๆมันมีการสื่อสาร มีการพูดคุยกันอยู่นะ แต่มันก็เป็นการสื่อสารที่มีความรักตัวเลือก หรือว่ามีคนในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นตัวจริง หรือเป็นช้อยนะคะในความสัมพันธ์นี้อยู่ มันจึงยังเงียบๆนิ่งๆเป็นพักๆ เพราะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่ตัวจริงของเขาหรือว่าคนอื่นๆที่เข้ามาให้เขาเลือก มันทำให้เกิดความนิ่งแล้วก็ความเงียบเป็นพักๆ แต่ลักษณะเหมือนคุณไม่ได้ห่างหรือว่าหายกันไปขนาดนั้นนะ แต่มันก็เหมือนกับวนไปวนมา เดี๋ยวก็สื่อสารกับคุณ เดี๋ยวก็ไปกับทางโน้นที มันก็จะนิ่งบ้างเป็นระยะระยะนะคะ หรือไม่ก็เหมือนยังอยู่ในจุดที่ยังออกจากความสัมพันธ์เก่าไม่ได้ และยังเลือกตัดสินใจไม่ถูก เพราะมันก็มีเรื่องการเงินนะคะมาเกี่ยวข้อง ครอบครัว ความมั่นคงในชีวิต แล้วมันก็เหมือนกับมีความรู้สึกลึกๆข้างในอะค่ะว่า เขารู้สึกได้ว่าคุณพิเศษ บางคนก็อาจจะไปมูเตลูขอคู่มานะคะ แล้วเมื่อเจอคู่แล้วดันพ่วงคนอื่นมาด้วย มันก็เลยเป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถจะสื่อสารกันจากความรู้สึกลึกๆข้างในได้ ส่วนส่องใจเขาหลังจากเราไปนะคะ เขาเองก็รอคอยนะ เขารู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใช่ อาจจะเป็นคนในครอบครัวในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่จะมาเป็นพ่อแม่ของลูกเขาในชาตินี้ เขารอแบบเงียบๆนะคะ แม้จะรู้สึกทุกข์ใจจากการรอคอย และไม่ชอบใจกับสถานการณ์นี้ แต่มันก็มีความหวัง มีความสุข มีความรู้สึกที่คาดหวังอนาคตได้ และเขาเองนะคะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ามีชีวิตครอบครัวที่ดีอะค่ะ มันทำให้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ จากการไม่ได้รับความรักในช่วงเวลานี้ เขาอาจจะดูแลลูกของคุณนะคะ ถ้าใครที่แต่งงานกันแล้ว แล้วบังเอิญมันมีเรื่องให้ต้องแยกจากกันไป เขาดูแลลูก ดูแลครอบครัว และรอคอยไปในเวลาเดียวกันค่ะ คือเขาไม่ได้มีความสุขที่มันจะต้องเป็นอย่างนี้หรอกนะ แต่เขาก็เข้าใจสถานการณ์ แล้วก็ยินดีที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ในชีวิตนี้ แม้จะสื่อสารอะไรไม่ได้นะคะ แม้จะทำอะไรไม่ได้กับช่วงเวลานี้ แต่เขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตของเขาให้สมดุล และมีความสุขในเส้นทางของเขาเอง ดังนั้นเราว่าเขาเป็นคนที่คิดเป็นนะคะ แล้วก็มองโลกตามความจริง เข้าใจช่วงเวลาและปัญหาในชีวิต เราก็อยู่ได้อย่างสงบใจค่ะ เขาไม่ได้เป็นทุกข์จากการที่คุณจากไป แต่เหมือนเข้าใจและยอมรับได้นะคะ ส่วนสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนั้น มันก็มีเหมือนกันนะคะ ความหึงหวงเนี่ย มันก็มีนะคะ ความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็พยายามอดทนอยู่ แต่ว่าเขารู้ว่ามันมีหลายอย่างที่เขากำลังสร้างตัวอยู่ในเวลานี้ และตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน เขาอยากจะเอาชนะฝ่าฟันปัญหาทั้งหลายไปให้ได้ เขากำลังทำงานหนักนะคะ หรือว่าเติบโตในเส้นทางของเขามากๆ บางคนอาจจะอยากรวยนะคะ อยากให้ชีวิตนั้นมันเติบโตมากกว่านี้ และบางทีเขารู้สึกถึงคำว่าหลอกลวง มันไม่ใช่สิ่งที่เขาโอเคกับสิ่งนี้ ไม่ว่าเขาจะหลอกคุณหรือคุณจะหลอกเขา แน่นอนว่ามันมีบางอย่างที่เขายังไม่เปิดเผยคำพูด หรืออะไรหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการโกหก การหลอกลวง การเอาชนะ ที่ยังติดขัดและเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ในเรื่องของความรัก หากคุณหลอกเขาอยู่นะคะ มันก็เหมือนเขารู้ แต่เขาแค่ไม่พูดไม่บอก เพราะเขารู้ว่าคุณทำไปเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าบอกไปมันก็มีแต่จะเจ็บ มีแต่จะมีปัญหาเปล่าๆ และถ้าหากเขาหลอกลวงคุณนะคะ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเอาชนะ ความทุกข์ยากของเขาเพื่อเติบโตสร้างตัวร่ำรวยมั่งคั่ง มันจึงมีบางอย่างที่เขาต้องเก็บเงียบเก็บงำ และยังไม่พร้อมจะเปิดเผย พยายามอดทนอดใจรอนะคะ เพื่อถึงวันที่มันมีโอกาส และมันประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ จึงจะได้สื่อสารความในใจที่แท้จริงค่ะ และเราควรจะทำยังไงต่อหลังจากนี้นะคะ เหมือนมันมีการให้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ความมั่นคง ความร่ำรวย การเงิน ความสำเร็จ มันมีอยู่อย่างไม่จำกัด ขอให้คุณใช้ชีวิตให้สนุกค่ะ มีแต่เสียงหัวเราะ เชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง เชื่อในศักยภาพภายใน เชื่อในความเป็นไปได้ แล้วก็เยียวยาความรู้สึกกังวลใจนะคะ มันมีสิ่งที่จิตวิญญาณข้างในเขานำทางคุณ ให้เข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง ความสามารถเก่าในอดีต ความเชื่อที่จะเป็นตัวคุณในแบบที่คุณเป็นอย่างเต็มร้อย ใครบางคนนะคะจะเจอกับงานที่ใช่ การเงิน ความสำเร็จ ความร่ำรวย เมื่อคุณมีความสนุก enjoy ในชีวิต และชอบตัวเองในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ไม่ใช่การเฟก การเสแสร้ง การหลอกลวง หรือการปิดบัง ขอให้เชื่อค่ะว่าการเป็นตัวเองมันดีที่สุดแล้ว สนุกกับชีวิตที่แท้จริงค่ะ อย่าเสียเวลากับการเฟกหรือการทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณตระหนักรู้ศักยภาพในตัวเอง คุณจะเป็นตัวเองได้อย่างมีความสุข และทุกสิ่งที่คุณหวังมันจะมาถึงง่ายๆ แบบพลิกฝ่ามือนะคะ ไม่ต้องเสียใจกับเรื่องราวต่างๆ ที่คุณได้เผชิญอยู่ อีกไม่นานค่ะ คุณจะค้นพบเส้นทางที่ใช่ของคุณเอง อีกไม่นานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคุณไปสู่ทางออกของชีวิต และไม่ว่าความสัมพันธ์ที่มันน่าปวดหัวนี้จะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เราเชื่อว่าเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่และมีความมั่นคงในจิตใจ หากคุณยังมีความกลัวความสงสัย หรือว่าความไม่แน่ใจนะคะว่าจะปลดล็อกปัญหาความรักได้ยังไง สามารถทักทายมารับการโค้ชและการดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ กองนี้นะคะเราเชื่อว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากพอ และตัวคุณเองนะคะก็ต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะเติบโตให้เท่าๆกันกับเขาด้วย เพราะในเวลานี้จิตใจของเขามั่นคงกับคุณ และรอคอยคุณอยู่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ